โอ้โห โอเคครับได้กับข้าวแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ เดี๋ยวมาเดินตลาดมวกเหล็กวัน อาทิตย์นะครับผมนี่ โอ้เสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้ากีฬาเนาะสวยๆเลยครับผมสี่สิบเก้าบาท จารย์สุขก็ซื้อมาจากนี่แหละเนาะ ผืนหนึ่งไปแล้วไป เดี๋ยวไปเดินดู รอบๆนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ ฝั่งเสื้อผ้า โซนเสื้อผ้า ซื้อหาซื้อกับข้าวครับผม ข้าววันอาทิตย์เนาะวันหยุด เสื้อผ้ามือสอง มีรองเท้าด้วย รองเท้าก็มี
ขออนุญาตประกาศนะครับลูกค้าท่านใดซื้อผักร้านก้อยขายผักนะครับเป็นมอคคารี่คะน้านะครับจ่ายตังค์แล้วแล้วลืมเอาผักไปนะครับ
แจกฟรีครับผม อืม ให้ฟรีด้วย
มารับได้ที่ร้านนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ซื้อผักร้านก้อยขายผักนะครับเป็นมอคคารี่กับคะน้านะครับ
ฝั่งโน้นจะเป็นโซน ขายกับข้าวนะครับ
แล้วจ่ายตังค์แล้วลืมเอาผักไปนะครับ มารับได้ที่ร้านนะครับขอบคุณครับ
ขายกับข้าว เดินไปเรื่อยๆนะครับผมชมไปเรื่อยๆเนาะ โน่นสุดโน้นครับผมแล้วก็จะวน ออกไปอีกที่หนึ่ง เดินตลาดเดินตลาด นอนครับด้านหลัง เสื้อผ้าแฟชั่น ผู้หญิงเนาะ ไปครับ ลอรี่ลอรี่คุณตาลอรี่คุณตา โอ้วันนี้โล่งเลย รถไม่มีเลยครับผม บรรยากาศค่อนข้างเงียบ โล่ง ฝั่งกับข้าวนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกัน นะครับ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรครับผมทุกท่าน ฝั่งนี้ก็จะมีเสียงเพลงละ เดี๋ยวจารย์สุขก็จะขอปิดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเข้าสู่ร้านกับข้าวกับปลาแล้วเนาะ ร้านกับข้าวกับปลา เป็นร้าน เขียงเนื้อนะครับ นะ เขียงเนื้อร้านผัก ร้านผักเนาะ ร้านขายผักขายหมูเนาะ ร้านขายผัก เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวก่อน เดี๋ยวจารย์สุขไปดูกับข้าวกันครับผม โซนของฝั่งกับข้าว เป็นไงน่ากินไหมครับ น่ากินน่าทานไหม เงียบเนาะ มันคือบรรยากาศ ค่อนข้างเงียบนะครับ คนไม่ ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ครับผมร้านสเต็ก นี่นะครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะ ซื้อนี่นะน้ำพริก นะครับผม ตัวเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ ตัวตัวหนึ่งครับใส่ใส่พริกอ่าพริกป่นด้วยครับ โอ้โห โอเคครับได้กับข้าวแล้ว กับข้าวแล้วนะครับผม บ้านนี้เนาะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ทีนี้เราก็จะ เดินบนสุดก็ กลับเลยครับผม วันนี้ ลำไย ลำไยลูกสวยๆเลยเนาะ ฝั่งนี้ไก่อาหารสดเนาะ ฝั่งอาหารสด เดี๋ยวเหลือข้าวครับผมทีนี้ ปลาทอด โอ้ ปลาบึก ปลาบึกครับปลาบึก ฝั่งนี้ ปลาไหลมีกบมีอึ่งผักแพรวเนาะ กะเพรา ต้มยำไก่ เดี๋ยวเจอข้าวแล้วเดี๋ยวซื้อข้าวก่อนครับ ต่อครับได้ ข้าวหอมแล้ว ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับตลาดเนี่ย คนขาย คนขายน่าจะเยอะเยอะกว่าคนซื้อ ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลนะครับผม อาหารทะเล ผลไม้ เนาะ นี่ผลไม้ โอ้ ปลาหมอ
ปลานิลนะจ๊ะปลาดุกก็มีจ้า
ปลาหมอสวยๆแล้วนะ ต้มยำ ต้มแซ่บ
นะจ๊ะ
อืมต้มแซ่บพี่น้อง นี่เนาะ นะ ถ้างั้นก็จะ ขอตัวกลับ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวให้รับชมกันใหม่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจารย์สุขก็จะขอตัวกลับก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ